ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
แล้วเขาเป็นอะไรเขาก็รู้ว่าอะไรอยู่เนี่ย
มาแล้ว
เขามาให้กำลังใจไง
มาให้กำลังใจไง
กำลังใจไม่ว่ากดตะกร้าสักสิบกระปุกไป
เออ
ฟังไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ดูสิของมันเยอะจนมันปิดหน้าเราไปหมดเลยเราเล่นเราเล่น
มาแล้ว
วันนี้อุ๊ยอะไรนะอ่ะไม่ทันเลยแม่
ขอบคุณค่ะคุณฟังไปนั่งตรงนู้นไป
สวัสดีค่ะ อ่ะเร็วเธอเคาะหัวใจให้ฉันก่อน
เข้าไปตรงนี้ไม่ได้อีก
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊ก
เราต้องมีกำหนดหัวใจปะหัวใจ
อ๋อหนึ่งแสนอะไรเงี้ย <laughs> หนึ่งแสนหัวใจ
มาเร็วเธอเอาหัวใจสักแสนหนึ่ง ให้กล่องของขวัญ สักหนึ่งคน
มีคนบอกสวยจัง
เออปากหวานนะเราอ่ะ ทำไมเรามันปากหวานแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะ
มา สวัสดีนะคะทุกคนมาค่ะมาค่ะ
เลิศ เรา
มันไม่ใช่มุมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่นี่คืออะไรเนี่ย
เราเราต้องเราต้องปักตะกร้าปะ
โต๊ะยายเก่ง
โต๊ะ
ยายจุ๋มทำไมโต๊ะยายเก่งมานี่นะ
ฟังยกมา
ฟังฉันจะฟ้องเก่ง โต๊ะนี้
มาแล้ว
มุมนี้มันไม่ใช่มุมประจำของเราแต่ว่าเราก็จะอยู่ได้นะคะ หนูว้าวุ่นทำอะไร วันนี้หนูว้าวุ่นแบบก็ไปเรื่อยไปเปื่อยวันนี้เป็นวันแบบ
มาแชร์ในกลุ่ม
วันที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันที่เราวุ่นวายแต่เช้า
อืมแต่เช้า
ไม่เขาวันว้าวุ่นเราวันวุ่นวาย ต้องว่าอย่างนี้นะ
มันแบบตั้งแต่เช้า
เราต้องกดปักปะหรือว่ามันก็มีตะกร้าเดียวอยู่แล้วหรือว่าต้องปักตะกร้าปะ
ฮะ ใช่มีตะกร้าเดียว มีตะกร้าเดียว
เราต้องปักตะกร้าขึ้นมาไหม
อืมปักตะกร้าพี่ฟ้ากดปักตะกร้าขึ้น
ปากก็ได้ค่ะพี่พี่แก้มบุ๋ม
เอ้าคนดูปักตะกร้าเร็ว
อื
เฮ้ย
ม
โอเค
ปักหมุดโอเค ปักแล้วจ้า
ถึงบ้านกันหรือยังเอ่ยเล่าสิแม่
รถติดอยู่
ไม่คุ้นฉากนี้เลยนี่ก็ไม่คุ้นฉากนี้เหมือนกัน
ล่าสุด
ฉากนี้คือที่ไหนอะคะ ฉากนี้คือที่นี่ที่ไหนอะคะ
เป็นบ้านทรายทอง
นี่บ้านใส่ทองปกติเราอยู่ที่ไหน ทางห้องข้างหลังบ้านใส่ทองอีกทีนึง โอ้ยมีคนเคาะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีคนเคาะหัวใจแรงๆเลยนะรัว
อุ้ยทำไมกดซื้อกันแล้วอ่ะ <laughs> กดซื้อกันแล้วเหรอ
ๆมีคน มีคนเคาะหัวใจนิ้วล็อกอยู่ตรงนู้นอย่างนี้เลย
อ๋อ
ทีมงาน
คนขึ้นพันหกเลย
เป็น เป็นทีมงาน
คนขึ้นพันหกเลย
ชอบอ่ะชอบ
แล้วแล้วเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะคนนั้นน่ะเขาคาดหวังว่าเขาจะเอากองนี้
เออ
กลับไป อยู่ด้วยกับเขา
F เอฟ ซี ตัวจริง
นึกออกปะ
เอฟซี ค่ะ
บ้านคุณแม่ของเก่งอุ๊ยนี่พี่เก่งปะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่
แต่ตอนเนี้ยโต๊ะของคุณเก่ง
อุ้ยสองพันแล้วคุณบุ๋ม
กบ
สองพันแล้ว
ตัวอะไรนะมีโรคประจำ
เฮ้ยสองพันแล้วอ่ะ
สองพันแล้ว
ตัว
กินได้ไหมคะ
เล่นหัวใจมะเร็งอะไรนะ
ลิ้นหัวใจกับมะเร็งนะคะเป็นโรคประจำตัว
อ๋อ ถ้าเป็นในกลุ่มของมะเร็งอันเนี้ยให้งดก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกโลหิตจางไทรอยด์อะไรเงี้ยทานได้ค่ะ
ทานได้
แต่ถ้าในกลุ่มของมะเร็งหยุดก่อนนะจ๊ะ
อันนี้ก็คือน้องแก้มนั่นเองนะคะ
น้องเกมค่ะ
น้องแก้มอะไรพี่แก้มพี่พีของหนูไปไหนพี่ก็ยังเออพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไหนเนาะ
อ้าว
พี่ไม่ได้ถามเลยพี่ไม่ได้ดูเลย คนภูเก็ตรักกบเออ
เออ เนี่ยต้องบินไปภูเก็ต
อ่ะ
ต้องไปแล้วล่ะ
แล้ว <laughs> ได้ปะ
ลพบุรี
ตอบเนี่ยได้ปะ
ลพบุรีพี่ยังไม่ได้ไปเลยนะ
ไม่ทันแป้ง
ให้พี่ไปถึงภูเก็ตอาจจะยากหน่อย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหน้าฝนก่อนค่อยไปลพบุรีตอนนี้ร้อนไม่ไหวเลย
คน
ร้อนมาก
จิ้มจะจิ้มตะกร้าแล้ว
เออ ใครนะ
มีคนจิ้มตะกร้าไปแล้ว
พี่จุ๋มแน่เลย
มีคนจิ้มตะกร้าแล้ว จุ่มหรือเปล่า
เออ
เพราะว่าพี่จุ๋มอ่ะอ่ะใครถามใครชอบถามนะ
นี่ไง นี่คนนี้
ว่าพี่จุ๋มกินคอลลาเจนตัวไหนนะคะแล้วแล้วสีสีอะไรนะ
เผื่อ เผื่อมีโปรไงอย่าเพิ่งจิ้มไง
สีแป้งที่เขาใช้เปลี่ยนเบอร์นะคะ
เปลี่ยนเบอร์
ก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ
ใช่
ซึ่งพี่จุ๋มมาก็คือกินของฉันประมาณสิบกระปุกแล้ว
จริงๆพี่แก้มบุ๋มมา
อย่าว่าแต่
แอบ
ไปเล่า
พี่เลยคุณ
จุ๊บบอก
เขาเรียก
ผู้ชาย
แอบจุ๊บ
ว่าอะไรแบบไปเล่าให้แก้มฟังตั้งแต่แรกแล้วเนาะว่าพี่จุ๋มคือกินแล้วก็ชอบ
คุณผู้ชายหมดเยอะกว่าพี่อีก เที่ยวมาเอาประมาณห้าสิบแล้ว
ใช
มาก
ใคร่
ผู้ชาย
คือรีวิวให้ฟังตลอด
เขากินตลอด
ตั้งแต่ตอนส่งมาให้
พ่อก็กิน
อ๋อจริง
test เนาะ
ปู่
ผู้ชายเป็นโรค
เหรอคะ
เจนอ่ะ
หัวใจนะ
อ๋อ
ปู่เจนก็กิน
กินทั้งบ้านอ่ะ
ฉันงงมาก
กินทางบ้าน
กินทั้งบ้าน
หมดแล้วมาเอา
ฉันก็กิน
จริงๆ
เออ
ปู่เจนก็กิน ยีจุ๋มก็กิน
เมื่ออาทิตย์ก่อนมาเอาอยู่
อะไรนะ
กินกันทุกคนอ่ะตอนเนี้ย
เมื่ออาทิตย์ก่อนมาเอาสองกระปุก
ใคร
วันนี้ไลฟ์ที่ไหนคะเนี่ย
ก่อนนอนสองกระปุก
พ่อกินหรือพ่อเขาเททิ้งหรือเขาอะไรอ่ะเขากินไวอะไรขนาดนั้นอ่ะ
หมดไวมาก เขานอนหลับดีหรือเปล่าคุณบุ๋ม
เนี่ยหนูให้เยอะนะเอาจริงๆกระปุกหนึ่งเยอะนะ
เออกระปุกหนึ่งก็คือหกสิบ เขากินยังไงอะทีนึงสองกระปุก หรือว่าเขากิน
นี่มีคนมารีวิวให้แล้วว่ากินคอลลาเจนอยู่ค่ะสิวหายดี
ว้าว
อ๋อ
มากค่ะผิวลื่นใสขึ้นดี จริงค่ะ confirm
โอ้โหขอบคุณ
จริงจริง
ไม่
ค่ะ
จริงจริง
ต้องคิดอะไรมาก
จริง
เธอปกติเธอเห็นว่าฉันผิวดีแล้วดูน้อง ดูผิวน้อง
เออ
ดูผิวน้องโชว์ผิวเข้าไป
เจ้าของแบรนด์ไงเจ้าของแบรนด์
ดูผิวน้องสิ พี่จุ๋มเดินไป ก็กล่าวว่าไม่คุณบอกผิวก็ใสเนอะ ตอนหาชุดให้ฉันอะแล้วนี่ก็เลยหันไปว่า
จริง
พี่จุ๋มแล้วหนูล่ะ
จริง
ฉันเริ่มเปิด on air ไม่ต้องเนอะไม่มีใครอยู่แล้วตอนนั้น ตลกมาก
สองพันแล้วสองพันแปด
ขอบคุณค่ะโอ้โหทุกคนกดกันรัวๆวันนี้มีโปรเลยนะวันนี้มีโปรสำหรับไลฟ์พี่แก้มบุ๋มเลยนะคะตัวใหม่ของเราจะมีโลชั่นผิวตัวเป็นโลชั่นสูตรเร่งขาวแถมให้ด้วย
สองพันแปดสองพันเก้าแล้ว อืม
หนึ่งกระปุกก็แถมโลชั่นเลยหนึ่งซองสองกระปุก
เออ
อุ้ย
แถมสองซองสามกระปุกแถมสามซองซึ่งเป็นโลชั่นโสมไข่มุกนะคะแล้วก็มีตัว
ส่งสัญญาณ
จำกัดอายุไม่เป็นไร ไม่ต้องตกใจ
โอเค
โอเค
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อุ๊ยหนูเห็นสีแดงมา
อะไรคะ
จริงๆฉัน
คอลลาเจนช่วยเรื่องอะไรคะ
ช็อกเลยนะเมื่อกี้ช็อก คอลลาเจนนะคะจะช่วยผิวออร่าผิวกระชับรูขุมขนกระชับค่ะผิวเนียนผิวลื่นขึ้นนะคะเรียกง่ายๆว่าเวลาเราไปทะเลไปเที่ยวเจอแดดแรงๆเงี้ยผิวก็จะไม่คล้ำไม่ไหม้นะคะทุกคน
อ่ามีคนบอกว่ากินอยู่ค่ะแฟนบอกว่าตัวเองหน้าใสขึ้นดูเด็กลงด้วยเอ
เออขอบคุณค่
อ
ก็ต้องเชิญเชิญแฟนมาทานค่ะ
ะ จริงๆคอลลาเจนอะสมมติแบบคอนเซ็ปต์ของคอลลาเจนคือยิ่งกินผิวยิ่งเด็กลงเพราะว่ารูขุมขนเราจะกระชับแล้วก็พวกรอยเหี่ยวย่นต่างๆเนี่ยมันจะตื้นขึ้นนะคะใครเป็นหลุมสิวก็ช่วยได้นะหลุมสิวจะตื้นขึ้นเลยอันนี้คือดีจริงจะบอกว่าหนึ่งกระปุกหกสิบแคปซูลนะจ๊ะวิตามินซีก็หกสิบแคปซูลคอลลาเจนก็หกสิบแคปซูล
เวลากินต้องกินคู่กันควบคู่กันไปแล้วมันจะได้เห็นผลที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นไทรอยด์กินได้ค่ะ เป็นไทรอยด์กินได้สั่งทั้งสองตัวมาแล้วดีจริง
กินได้
จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันมีมาตั้งแปดปีแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะ
เข้าสู่ปีที่แปดใช่ไหม
ปีเนี้ยปีที่แปด
นี่ไงเขา
ใช่
แล้วใช่
บอกว่าเขากินตั้งแต่ตอนที่ทำเป็นซองขายแรกๆแล้ว
โอ้
หุยตัวจริงอ่ะ
อันนี้ อันนี้ตัวจริงอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าอยู่ถึงทันแบบเป็นซองอะ
ตอนนั้นอ๋อ เขาบอกน้องแก้มไม่แต่งหน้าด้วยหน้าใสมาก
อ๋อ วันนี้แต่งนะคะ
ตอนนั้นหน้าใสมาก
แต่วันปกติเวลาไลฟ์สดก็ไม่ค่อยแต่งแก้มมาก็คือแบบว่าแบบหน้าแบบเรียวๆเลย แต่วันนี้แต่งนะจ๊ะ
เออ ไหนไหนโชว์โชว์ของแถม
อ๋อเป็น เป็นไทรอยด์
อ่านี่ของแถม
ฉันพูด
อุ๊ยได้ปะได้ไหม
ของสมนาคุณ
ของนะคุณ
อันนี้คือจะให้ให้ไปเลย
เฮ้ย พี่พี ท
มาแล้ว
อุ๊ย ดอกกุหลาบมาแล้วสิบ
เอ
โอ้
ดอก
อ
เออ
ย
ตอนแรกคิดอยู่นะว่าไปไหนอ่ะ
พีทไปไหน
มา
ไปไหนอ่ะ
อ่ะ พีทไปไหนมา
แล้ว
พี่พีทคอมเมนต์ว่าไฮหน่อยค่ะ
พีทไปไหน พี่พีท
เป็นไทรอยด์ทานได้เนาะ
อ่ามาแล้ว เป็นไทรอยด์กินได้ค่ะทานได้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูของแถมนะ ตัวนี้เป็นโลชั่นโสมไข่มุกนะคะ ซึ่งตัวนี้เวลาทาไปแล้วเนี่ยเขาจะแตกตัวเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์ ของแถมเราจะมีขนาด ยี่สิบ กรัมนะทุกคน
เฮ้ย ของสมนาคุณให้เยอะอยู่
ของสม
อุ๊ยอุ๊ยขอ
นะคะ
ของสมนาคุณ
สมนาคุณ อุ๊ยพูดพูดไป
สมนาคุณ
พี่จุ๋ม
หลายคำแล้ว
จ้ะ
พี่จุ๋มบอกอุ้ยหอม
เนี่ยเห็นไหม หอมไหมหอมไหม พี่จุ๋มลองพี่จุ๋มอยาก
เขาให้
พี่จุ๋ม
ได้แน่เลยเนี่ย
ทอดสูงเขาเป็นทอดทอดมา
มันจะแตกตัวเป็นเนื้อมอยเจอไรเซอร์แล้วแบบทำให้ผิวเราชุ่มชื่น
อ๋อ
ขวัญ
เลย
โกโก้หน่อย
พี่พีกำลังเลิกงานค่ะ
อันนี้เป็นสูตรแบบเร่งขาวทุกคน
พี่ยังไม่เลิกงานใช่ไหม
เราจะให้ไปเลย เราจะให้เนาะ ให้ได้ไหม ใช้คำว่าให้ได้ปะ
ให้
เราจะให้ ให้รู้ตัวแล้ว
ถ้าให้ไม่ได้ก็ต้องมอบแล้วอย่างเงี้ย
มอบ
เราจะมอบ
เราจะส่งมอบ
ขวัญให้ขวัญดมดิหอม
เราจะเราจะ
หอม
อุ้ยแล้วมันแตกตัวเป็นน้
มอบ กลิ่นหอมกลิ่นหอมมาก
แล้วมันซึมไวนะ ซึม
กลิ่นดี
อันเนี้ยซึมไว้
ไวซึมไว
มาก
ใช่ มัน มันจะแตกตัวเป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์ค่ะ
มาก เออ
แล้วแบบตัวเนี้ยมันจะเป็นสูตรเร่งขาว จะมีไฮยาอะบูตินกูต้า ผงไข่มุก แล้วก็โสม รากโสมสกัดค่ะ
คุณกินมาแล้วกี่เม็ดคะเขาถาม
กินวันละกี่เม็ดถ้าถ้าเป็นส่วนตัวกินนะ จะกินเช้าสองเย็นสอง
พี่พีทบอกว่าหนูสู้
อ
ำโอ้ย
ื ม
ขาดกำลังใจไปสู้ไม่ไหวเลย
โอ๊ยไม่ไหว หนูว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้หนู
อยู่ดีๆวันนี้เขาก็ถามว่าบอกรักเขาหรือยัง
อุ้ย
เฮ้ยแล้วบอกหรือยังคะ
เป็นอะไรฟ้างเป็นอะไร
คุยไง
ทุกคนอะทุกคนข้างหลังอันนี้คุย
คุยไงเราก็อยากจะมีบ้าง
ให้พูดไหม
ขอบคุณค่ะ
ๆสั่งในตะกร้าใช่หรือเปล่าคะจิ้มในตะกร้า
ใช่จ้า
จิ้มในตะกร้า
เลยจ้า
ก็คือสมมติว่าถ้าซื้อสีส้มกับสีชมพูอย่างนี้ก็คือได้สองซอง
ได้เลยค่ะ
จ้ะ
ใช่ ก็เนี่ย ก็คือได้สองนี้ไปเลย
แถมถึงวันไหนคะแถมคอลลาเจนเอ่อแถมเออให้ให้ให้ของสรรพนาคุณ
อ๋อจริงๆโปรอ่ะให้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 สอง โอ้ติดขัดเลยอ่ะ คือให้โลชั่นตัวเนี้ย เราจะหมดเขตโปรวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ
โอเค
แล้วก็ในไลฟ์ของพี่แก้มบุ๋มคือแก้มทำตะกร้ามาให้เฉพาะเลยก็คือว่าจะเป็นตะกร้าที่มีหนึ่งกระปุก สองกระปุก แล้วก็สามกระปุกเลย
แล้วเขาเป็นอะไรเขาก็รู้อะไรอยู่เนี่ย
มาแล้ว
เลิกงาน
มาแล้ว
เขามาให้กำลังใจไง
มาให้กำลังใจไง
กำลังใจไม่ว่ากดตะกร้าสักสิบกระปุกไป
เออ
เออ
เพราะว่าลูกสาวเขาแพ้อาหารทะเลทานได้ไหมคะ
มีมีส่วนผสมของปลาทะเลไหมคะ
ทานอาหารทะเล
มีค่ะ
มีค่ะ ถ้าเกิดว่าแพ้ปลาทะเล แพ้อาหารทะเลอันนี้ก็คือยังไม่แนะนำนะคะแนะนำให้กินตัววิตามินซีก่อน
กินตัวนี้เลย บ๊ายบายทุกคนเร็ว
ตัววิตามินซีตัวเนี้ยก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันผิวผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครเป็นสิววิตามินซีคือดีมาก
เสียงานเหมือนติดเหมือนติดผู้เลยอะ
วันนี้ วันนี้คือได้โลชั่นด้วยนะ
พี่เสียงานเหมือนติดพี่ติดผู้เลยเขาก็รู้ว่าพี่ไหลอยู่
หัว หัวหน้าด้อม
เขาเป็นไร
ให้กำลัง
มา
อะ
ใจไง ให้กำลังใจ
ต้องแก้มนี่มองโลกในแง่ดีนะ ใช่ไหมคะ
หัวเราะหัวเราะอย่างเดียวพี่แวนอะเหมือนเคยไลฟ์สดกับพี่แก้มบุ๋มแล้วมีคนถามถึงพี่แวนนะมีคนถามถึงพี่แวน
กรีดผู้ชายมา
วันนี้ได้โลชั่นไปเลยนะจริง ก็คือหนึ่งกระปุกได้โลชั่นไปหนึ่งซองสองกระปุกได้โลชั่นสองซองสามกระปุกได้โลชั่นสามซองไปเลย จริงๆทุกคน
เป็นไทรอยด์ทานได้ไหมคะ
ได้ค่ะไทรอยด์ทานได้นะจ๊ะ
กินคอลลาเจนอยู่ผิวดีคือแนะนำ